สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็วันนี้พิเศษสุดพ่อใหญ่
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของพระเอกวัดศิวดล
อืม
เป็นจังไดก่อนอื่นก่อนสิไปสิมาต้องบอกว่าขอแสดงความยินดี
อืม
ติดหนึ่งมาแรงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสำหรับเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ปล่อยออกมือวานพ่อใหญ่
แม่น อืม
สามโมงเช้าเก้านาฬิกาติดหนึ่งมาแรงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ยอดวิวตอนนี้บ่ธรรมดา
อืม
ทะยานสู่ห้าแสนวิวพี่น้อง แต่ว่า นอกเหนือจากสิมาแสดงความยินดีกับพระเอกวัดแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับ บ้าน หัวใจเจิดจรัสพระเอกวัดศิวดลแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องนางเอก
อืม
เอ็ม วี อันดับหนึ่งของประเทศไทย
อืม
ตอนนี้หลายๆคนปฏิเสธบ่ได้
อยากรู้
ว่า
นางเอก เอ็ม วี เว้าเรื่องเพลงเนาะ เพลงลูกทุ่งหมอลำจั่งซี้
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนอยากรู้ว่าแม่นไผล่ะพ่อใหญ่
แม่นไผล่ะพ่อใหญ่
เออ คัน
อันดับหนึ่งแม่นบ่
เออคือ คือว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย
ค่ะ
หลายๆท่านอยากรู้ เดี๋ยวสิพาไปส่องพี่น้อง
แล้วเป็นหยังจังว่านางเอก เอ็ม วี อันดับหนึ่งของประเทศไทยสวยที่สุดบอกพ่อใหญ่เสียงดีที่สุดเล่นดีที่สุดบอก
อืม อืม
มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเป็นหยังจังจังเว้าว่านางเอก เอ็ม วี อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนาะเพราะว่าสำหรับนางเอกคนนี้พี่น้องปล่อยเพลงใดออกมาเล่น
อืม
เอ็ม วี ให้กับศิลปินท่านใดก็ตาม ติดมาแห้งส่วนมากแล้วจะเป็นหนึ่งมาแรงคือจังล่าสุดนี่เอาบ่แฟนสิเป็นให้นางเอก
อืม อืม
เอ็ม วี ท่านนี้พ่อใหญ่
อืม
ไปเล่น เอ็ม วี ให้เพิ่นติดมาแรง
อืม
เป็นไผไปบ่ได้นั่นก็คือ
บอกเลย
เอาคือนั่นบอกแท้
บ่ทันบอก
บ่ทันบอก
บอกพี่น้องเลย
ว่า
ไม่ใช่นางเอกที่สวยที่สุด ไม่ใช่นางเอก เอ็ม วี ที่สิว่าเล่นดีที่สุดบอกกับบ่กล้าการันตี
ค่ะ
อ่า แต่ว่า เล่นเพลงใด ถึงแม้ว่าไม่ใช่นางเอกเด้บ่ได้รับบทนางเอกกระสัง
อืม
เป็นแค่ตัวประกอบเข้าฉากซื่อๆ
ค่ะ
พี่น้องเชื่อบ่เพลงนั้น
ติดมาแรง
ติดมาแรงทุกเพลง
แต่ว่าถึงแม้ว่าสิบ่สวยที่สุดหรือว่าสิเล่นบ่ดีที่สุดแต่ว่าเป็นอ่าศิลปินเนาะเป็นนางเอก เอ็ม วี ที่ครองใจมหาชนหลายที่สุดแล้วตอนนี้พ่อใหญ่
อืม
นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่ สุดยอดอีหลีเป็นจั่งใดหลังจากที่ไปเป็นนางเอก
อืม
เอ็ม วี ถือได้ว่าเพลงนี้เป็นนางเอก เอ็ม วี เต็มโตแม่นบ่
อืม
อ่าเป็นนางเอก เอ็ม วี เต็มโตซะเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเอ่อหลายๆคอมเมนต์เข้ามาบ่อยากให้น้องรับบทจั่งซั้นบทจั่งซี้จั่งซี้แหมมีการแตะเนื้อต้องตัวอ่าจับคู่จิ้นเสี่ยงต่อการมีแฟนจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็คือจั่งเฮาเว้าไปหลายๆคลิปนั่นล่ะถือว่าเป็นการอ่าเป็นศาสตร์เป็นศิลป์อีกแขนงหนึ่งเพื่อที่จะให้น้องเติบโตในเส้นทางของคำว่าศิลปินพี่น้อง
อืม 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 ถ้าย้อนไปเบิ่ง
ว่า
นางเอก เอ็ม วี หลายๆเพลง
ค่ะ
นางเอก เอ็ม วี แถวแนวหน้าของเมืองไทย พี่น้องเชื่อบ่ รับบทเป็นนางเอก มีหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าแม่นน้องอุ๋งอิ๋งไปเฮ็ดแบบนั้น ผมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับ คือสิดราม่ากันอย่างรุนแรงแน่นอนขนาด
อืม
บ่มีหยังก็ยังมีดราม่า
ค่ะ
ถ้าย้อนไปเบิ่งนางเอก เอ็ม วี หลายๆเพลงพี่น้องมีฮอดบทหอมแก้ม
อืม
มีฮอดบทกอดบทจูบแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งด้วยวัยหลักอะความที่ว่าเป็นขวัญใจมหาชน
ค่ะ
มีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้การสนับสนุนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เพิ่นก็เลยเอาแบบว่าเอาแบบ soft
กำลังน่ารักเป็น
ๆกำลังน่าฮักสมวัยตามวัยอ่า
เป็นวัยสมวัย อ่า วัยกำลังสดใสจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
นั่นล่ะ โอ๊ย มื้อคืนนี่ อ่า เปิดหน้าที่ที่ว่าพระเอกวัฒน์ศิวดลเพิ่นรู้ว่าเพลงของเพิ่นติดหนึ่งมาแรงพ่อใหญ่ โอ๊ย มีการโผกอดเข้า น่าจะเป็นครูหมอนอิง ครูหมอนอิงถือกล้องไปหา คือจั่งต่างคนต่างดีใจ
อืม
นี่ล่ะคือว่ามิตรภาพดีๆเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเห็น
อืม
อ่า ศิลปินในวงในทีมในครอบครัวเดียวกัน ประสบความสำเร็จจั่งซี้เพิ่นก็ดีใจ ตื้นตันใจ
แม่น
เน็ตบ่ค่อยสิมีเพิ่นว่า
อืม
อ่า ครูหมอนอิงว่าเน็ตบ่ค่อยมี พระเอกว่าก็ว่าเน็ตบ่ค่อยมี
อืม
แต่ว่าแม่ทักมาบอกว่า อั่น เพลงเจ้าของติดหนึ่งมาแรง เลาก็น้ำตาไหลเลยคือกัน พระเอกวัฒน์ศิวดลดีใจนำ
อืม มื้อวานเฮาอัดเนาะพี่น้องเนาะเริ่มจากเท่าไหร่นะสิบเท่าไหร่นะมาแรง
ค่ะ สิบสองมาแรงเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
สิบสองมาแรง เก้ามาแรง แปดมาแรง หกมาแรง สี่มาแรงเนาะ
แล้วหลังจากที่เฮาอัดคลิปนั่นออกไปสามมาแรงเข้ามาเลย
ค่ะ แม่นค่ะ
เออเนาะแล้วตอนนี้พี่น้องติดหนึ่งมาแรงเป็นที่เรียบร้อย
ยังติดหนึ่งมาแรงอยู่ตอนนี้ แล้ว
แล้ว
จั่งใดพ่อใหญ่
ว่าเมื่อวานนี้ถ้าถึงสองทุ่มได้หนึ่งล้านวิว
ค่ะ
พระเอกวัดศิวดลสิได้อ่ามาไร่นำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับแม่หักจำนวนหนึ่งแสนบาท
แต่ว่ามันบ่ถึงเด้บัดทีนี้พ่อใหญ่
มันบ่ถึงกะสร้าง
มันบ่ถึง มันบ่ถึงหนึ่งล้าน สองทุ่มไม่ถึงหนึ่งล้านวิว ตอนนี้ยอดวิวทะยานสู่ห้าแสนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าก็มีให้คือเก่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ โอ้ สุดยอดอีหลีพ่อใหญ่ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาพระเอกวัฒน์ศิวดลเพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้องกราบขอบพระคุณมาลัย
อืม
แฮชแท็กหนึ่งมาแรง อืม เอาบ่แฟนสิเป็นให้ คือว่าหนึ่งล้านวิวยังไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าติดหนึ่งมาแฮง เอฟ ซี แฟนคลับก็มอบมาลัยน้ำใจให้คือกัน บ่แม่นธรรมดา ทายเบิ่งพ่อใหญ่เท่าใด
หืม
ทายเบิ่ง
หนึ่งแสนบาทเอาได้คือเก่าติ
หนึ่งแสนบาทได้คือเก่าสุดยอดอีหลี
บ่ได้จังใดน้อย
จั่งใด
ผู้สิให้ตั้งใจสิให้อยู่แล้ว
หาเรื่องสิให้อยู่แล้วว่าเถาะ
ตั้งใจว่าสิให้อยู่แล้วแล้วหลายๆคนสงสัยเป็นไผกันนอ
อืม ค่ะ
เออแม่นผู้ว่าสิให้พระเอกว่าศิวดลเศร้าล่ำนั่นบ่เออสิเอาไปอ่านจ่ายเงินเดือนเลี้ยงดูนั่นบ่
อืม
หลายๆคนสงสัยมื้อนี้มีคำตอบ
ซึ่ง ว่า
บ่ฮู้คือกัน
เราก็บ่รู้คือกันว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
เออ ขนาดเงินเพิ่นโอนมาเพิ่นก็ยังปิดชื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะสำหรับ
เออ
เอฟ ซี ท่านนี้เนาะ บ่รู้ว่าเป็น
อืม
เอฟ ซี หรือว่าเป็น อ่า ศิลปินท่านใดล่ะพี่น้องที่มีการมอบมาลัยให้กับพระเอกวัฒน์ศิวดลเป็นจำนวนเงินถึง
อืม
หนึ่งแสน บาท บันทึกช่วยจำ หนึ่งมาแรง เอาบ่แฟนสิเป็นให้สุดยอดอีหลี นี่แสดงถึงว่าพลังรักของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพ่อใหญ่เนาะเหนียวแน่นอีหลีซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่กล้าให้เด้อพ่อใหญ่
โอ้ย
โอ้ยเงินแสนบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง
เออ
นั่นล่ะอ้าวแล้วตอนนี้เป็นจั่งใดสำหรับเอ่อเอาบ่แฟนสิเป็นให้มีหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะนำไป
นั่นล่ะ
reaction เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่ล่ะศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดผู้ใดออกมาตอนนี้มีคนนำไป reaction เยอะแล้ว
แม่น
อืม
แล้วพี่น้อง
สุดยอดอีหลี
จับตา
ค่ะ
อยากให้จับตานางเอก เอ็ม วี
ค่ะ
ใหม่แต่ว่าขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแล้วต่อไปนี่พี่น้องผมเชื่อว่าจะมีงานถ่าย เอ็ม วี เข้ามาแบบรัวๆบ่ว่าสิเป็นค่ายใหญ่ค่ายน้อยศิลปินเดียวอ่าที่สิปล่อยซิงเกิลที่จะออกซิงเกิล
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องถ่าย เอ็ม วี ผู้ใดก็ต้องก็ต้องมองหานางเอก
ก็ต้อง
เอ็ม วีที่
ต้องนึกถึง
อืม
อืม
ที่กำลังเป็นกระแสที่กำลังโด่งดังที่เป็นไผไปบ่ได้ปะที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เชื่อว่าหลังจากนี้ไปน้องสิได้รับบทบาท
อืม
อ่า หลากหลายบทบาทเพิ่มยิ่งขึ้นเป็นการสะสมประสบการณ์เนาะพี่ใหญ่เนาะ
อืม
เป็นการเรียนรู้งานนี่ล่ะพี่น้องก็ถือว่าเก่งแล้วล่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงระยะเวลายังไม่ถึงหนึ่งปี
แม่น แม่น
แต่ว่าน้องก็ฝึกฝนเจ้าของในหลายศาสตร์หลายศิลป์อ่า ในศาสตร์ของการแสดงในศาสตร์ของการร้องเพลงจั่งซี้แหม ก่อนร้องก่อนรำน้ำเสียงหลายๆคนก็ยอมรับเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่น
อ้าว
เอานั่นแหละเด้อพี่น้องผู้ใดที่สนใจอยากได้น้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นนางเอก
ค่ะ
เอ็ม วี ติดต่อไปทางบอสโจ
ค่ะ
ยมนินนามวงศาหรือซอนุชสองคนนี้เท่านั้นพี่น้อง
นางเอกคิวทอง
แมนแต่ว่าสำหรับผู้ใดที่อยากได้อ่าคนไว้กลางคน
อืม
อ่าไปเล่น เอ็ม วี หน้าตาพ่อไปได้
อืม
และก็คิดว่าน่าสิเล่นได้ดีอยู่ก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ติดต่อไปทางใดพ่อใหญ่
ทาง อ่าเพจน้อยร้อยเอ็ดก็ได้อืมสาวน้อยร้อยเอ็ดก็ได้
อ้าว น้อยร้อยเอ็ดคือคล้ายๆเพจข้อยแท้
อืมเพจมึงนั่นละ
บ่ <laughs> บ่บ่ตีเตะเข้าโกเจ้าของมันเถาะเตะเข้าโกเจ้าของอ้าวเด้อ
อืม แมน อยากมีจักเทียอยู่เด้
มีแต่เจียนบ่
ได้เป็นพระเอก เอ็ม วี ว่าหันนี่หลุดไป
บ่
เออยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นไอ้บอสโจพยผานหลุดไป
หลุดไปแม่นบ่
บ่เป็นหยังพี่น้อง
หลุดคิวแม่นบ่
เสื้อว่าสิมีอีกหลายค่ายหลายท่านอยู่ที่สนใจอยากได้พยผานไปเป็นพระเอก เอ็ม วี เอ้าสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง Mungkorn Esarn ทุกวิว ทุกคอมเมนต์ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจช่อง Mungkorn Esarn เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังสิมอบให้นอกจากบอกว่าขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังใจหวัง แล้ววันที่ สามสิบ พี่น้องอย่าลืม สามสิบ นี้อ่า การออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสิออกก่อนเด้อพี่น้องบอกพี่น้องไว้นำ
เอา อืม
อืมนั่นละงวดนี้ก็บอกว่าสี่มาเพื่อนะเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ